ทุกๆอย่างมันนี่แหละครับ คือผลผลิตคือผลลัพธ์ คือเราได้มาได้สิ่งดีๆมาจากทุกท่าน เราก็ไม่เคยเอาไปเล่นหรือไปใช้ในทางที่ไม่ดีนะครับ เราก็มีโอกาสที่ช่วยเหลือเกื้อกูลสังคมในการทำบุญต่างๆ ผมก็ทำครับ ไม่ว่าจะเป็นทางวัดทางศาสนาหรือทาง สาธารณกุศลอื่นๆ ก็ทำอยู่ตลอดเรื่อยมาครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือเอามาสร้างครอบครัว ครับ แล้วก็เชื่อว่า FC ทุกๆคนก็คงสิยินดีนำแล้วก็อยากให้มันเป็นแบบนั้นนะครับ เงินทุกท่านแต่ละบาท แต่ละ10 บาท แต่ละ20 บาท แต่ละ100 บาท แต่ละ1,000 บาท แต่ละ10,000 บาท หรือค่าจ้างค่าหา มันก็เป็นเงินที่มีคุณค่าครับ มันก็มีคุณค่า ผมก็เก็บหอมรอมริบ มาทำสิ่งที่มัน สร้างสรรค์แล้วก็สิ่งที่มันดี ขึ้นบ้านกันนาสิพุ่นละครับพุ่นละปีใหม่พุ่นละคิดว่า <laughs> ตีทิมทิมใบปีใหม่ครับ อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นบ้านยายบีแล้วนี่ เพราะว่าแอนกับบอยไม่รู้จะได้อยู่วันเดือนละกี่วัน สิเป็นบ้านยายบีเป็นเจ้าของบ้านแล้ว เป็นบุญยายบีแล้วนี่ เออ ยายผู้ได้อยู่อีหลีผู้ซื้อบ่ได้อยู่ผู้อยู่บ่ได้ซื้อ รับผิดชอบผู้เดียวได้ปะนี่
ได้จ้า
ต้องหาคนมาเพิ่มบ่ ฮะ
แล้วแต่คน
เริ่มบ่มั่นใจแล้ว โอ้ยบ่ได้ถูซุมื้อดอกบ่สกปรกปานนั้นดอก
มันก็บ่หลาย แต่ก็เฮาเฮ็ดไปเฮ็ดไป หมดมือมาเล่นกันเนี่ย เอามาหลายค่ะ
เออ เอามาหลายมันก็ยากเนาะ
มาหลายก็ยาก
เอออยู่แต่เฮานี่ล่ะ
เมียน คอยเฮ็ดแบบนี้บ่เฮ็ดเป็นสอดแจ้ง
ยายบีทำความสะอาดไว้บ่ว่าซั่น FC ถาม
ไปจ้า
ไว้จ้า นี่เด้อีหลาใหญ่ขึ้นมาก็ยายบีก็สอนให้ซักผ้าเอง ถูบ้าน
ไปจ้า ยายบีสิไหวอยู่
9 ขวบ9 ปี10 ปีก็เฮ็ดเวียกซอยได้แล้วเนี่ย อีกแป๊บเดียว
โอ้มีหลายคน
พี่วิทย์ก็มาอยู่กับผมก็3-4 ปี แต่ก่อนที่ผมไม่ได้แยกออกมาอยู่ก็ซักเสื้อผ้าทำทุกอย่างในบ้านแหละดูแลทั้งยายสวยทั้งแม่ นะครับ ก็เลยกลายเป็นแบบเหมือนพี่น้อง ครับ แล้วก็ โอเค เดี๋ยวเขาจะลงไลฟ์แล้วแหละเนาะ
รายละเอียดเล็กๆน้อย
สวัสดีครับ แค่นี้เด้อเดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูใหม่ครับผม